กินร้านเนี่ยอิ่มบุญเดี๋ยวจะพาไปดูว่าอิ่มยังไง
กินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพร และถ้าโชคดี ก็จะมีรถไฟวิ่งให้ชมแบบนี้เพลินๆ
เฟิร์นสั่งเป็นหมูเด้งล้วนนะเฟิร์นชอบกินหมูเด้งนี่เวลากินเราก็ใส่พริกน้ำส้มหน่อยน้ำตาลหน่อยแล้วก็พริก อร่อยหมูนุ่มมากหมูเด้งนุ่มๆมาร้านพี่หนูแดงเนี่ยจะอยู่ที่หน้าตัวนะเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวหน้าตัวใครทำบุญเสร็จอะแวะมากินได้เลย น้ำซุปดี บรรยากาศดีมากวันนี้ไม่ร้อน เส้นลวกได้ดีน้ำซุปอร่อยจริง เป็นถ้วยละ40 บาทถ้าพิเศษ50แต่ถ้าจะสั่งเป็นหมูเด้งเปล่าๆอ่ะถ้วยหนึ่งก็คือเริ่มต้น40 บาทจะมีเกี๊ยวที่ราคา50 บาทเริ่มต้นแล้วก็พิเศษ60 บาทโอ้มีขาวน่ากินมาก ก็มีขาวดีดีเลยมีขาวดีมากปกติร้านเนี่ยเราจะสั่งพี่หนูแดงประจำก็คือหมูเด้งเป็นถุงๆซื้อกลับไปฝากเพื่อนก็จะมีเมนูเด็ดตามคือเราซื้อหมูเด้งอันเนี้ยไปใส่กับมาม่าต้มยำอะไรเงี้ยอร่อยมากแล้วก็ทอดทอดแล้วก็กินกับจิ้มซีฟู้ดเด็ดมากหมูเด้งถุงละ100ครึ่งโลลูกชิ้นก็100 บาทว่าจะไม่ละอดใจไม่ไหวเพราะนี้สั่งพิเศษนะเยอะอย่างนี้คือ50นุ่มเด้ง อร่อย ซื้อไปกินได้แล้วก็ไปทอดได้เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเท่าไหร่คะ130ขอบคุณค่ะ
พิกัดทางเข้ามูลนิธิสัจจะพุทธธรรมตลาดกบินทร์
ที่